เขาชื่อเฉาก๊วยพี่น้อง กินคามือเลย โอ้กล้องไม่ค่อยเห็นพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวมาทางนี้ เดี๋ยว โอ้กินเก่งมากเลยเฉาก๊วย เขาชื่อว่าเฉาก๊วยเนี่ย ครับ อ่าคุณนายแม่ไม่ใช่ <coughs> แม่แมวเขาเลี้ยงมา แต่ก่อนจับไม่ได้นะเนี่ย ตอนนี้เขาเลี้ยงอ้วนตุ้ยเลยรอดแล้ว ตอนแรกเขาถามว่าแกไม่รอดแน่ นะกินคามือถือว่าสุดยอดแล้ว มาเนี่ยมาเนี่ยเร็วนี่นี่ เอา วิ่ง เอานี่ทางนี้ ทางนี้ เวลาเรากินอาหารให้อาหารอะไร อย่าให้มันเผ็ดให้มันจืดๆเพราะว่า แมวนั้นนะครับ เขาไม่ชอบพวกนั้นเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรวะข้างใน ระบบข้างในของเขามันเล็กนะครับตับไตของเขา มันเล็กแล้วกินเค็มไม่ได้นะ อายุเขาจะสั้นนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องแบบหาของที่มันจืดๆนะครับ คนก็เหมือนกันถ้าเรากินของจืดคนก็จะอายุยืนนะครับ แหมเฉาก๊วย อืม อืมแกรอดแล้ว แกรอดแล้วอืมรอดแล้วรอดแล้วแต่ก่อนเกือบไม่รอดอ่า นะเห็นไหมอันนี้มันติดเอ่อ ใส่วิ่งแซบมา มันก็จะรสจัดนะครับเราก็ไม่ให้มัน เราให้คน กินด้วยกัน ถ้าคุณรักแมว คอมเมนต์มานะครับ เขาเป็นเด็กน้อยกินเก่งนะครับ ฉะนั้นเราต้องให้ตามเวลาอย่าไปให้เขาเยอะเดี๋ยวครับเดี๋ยวท้องเขาจะแตกตุย ท้องแตกตุยขึ้นมามันหนักนะครับ การกินเยอะมันร่างกายมันท้องมัน พุงมันยื่นออกมา เมื่อพุงมันยื่น นะครับ การเคลื่อนไหวมันก็จะไม่ผิวไหวนะครับ เสียรูปทรงเหมือนกับคนเหมือนกันพี่น้อง เนาะ นะนะ นะครับ เฉาก๊วยเฉาก๊วยเฉาก๊วยดูครับดูครับ อ่าเลียมือเดี๋ยว เดี๋ยว เฉาก๊วยผู้กินไก่ เฉาก๊วยเป็นตัวกินไก่
ต้นไม้เอาไปเดี๋ยวไปปลูก
เฉาก๊วยกินไก่ เฉาก๊วยอิ่มแล้ว เนี่ยมานี่มานี่เดี๋ยว นะ มานี่หน่อยเดี๋ยว นี่วางนี่อ่ะ เฉาก๊วยเป็นอะไรก็ไม่รู้ เขาอิ่มแล้วพี่น้องอิ่มแล้ว อิ่มแล้วอิ่มแล้ว เขาอิ่มแล้วมีแต่เล่นพี่น้องมีแต่จะเล่นน่ะนะ
ชิ้นใหญ่ไปลุง ลุงชิ้นใหญ่ไป
อ๋อเขาอิ่มแล้วเขาอิ่มแล้ว
ลุงน้องตัวเล็กชิ้นใหญ่ไป
เขาอิ่มแล้วครับผม เฉาก๊วย กินไก่ อยู่ท้องท้องเขาอ้วนใหญ่เลย